แต่งทรงลงล้อพ่อน้อง ออนิวสำหรับรถปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับผมเป็นเจ้า ดีแม็ก คันนี้นะใครที่อยากได้นะผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทไปชมความสวยของน้องกันไป
ใส่ทองแล้วรถเพิ่ง modify กว่าจะตื่นก็ควายเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้แรง รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ล้อพี่ต้องลองล้อใหม่ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่
เป็นยังไงกันบ้างครับสวยถูกใจหรือเปล่านะครับผมพร้อมมาพร้อมชุดแต่งนะครับรถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมกับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับใครที่ได้ไปใครที่หาแบบนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่ามีคันเดียวเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมใครที่มีเอกสารชัดเจนนะครับเป็นพนักงานบริษัทนะครับมีเครดิตนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับผมใครที่มีเครดิตเอกสารชัดเจนอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับมารับคันนี้ไปได้เลยต้องบอกเลยว่าสวยถูกใจอันนี้รอทำความสะอาดอีกรอบนึงเท่านั้นเองนะครับได้รถมาเดิมๆได้ดูโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับท่านมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนใครที่ชอบรถสวยๆแบบนี้นะครับผมชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับกดหัวใจกดติดตามไว้นะครับหรือโทรหาพี่ปืนโดยตรงได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ นะครับผมมีเข้ามาอีกเพียบนะครับผมพรทิพย์ออโต้คาร์รถคันแรกของคุณให้เราดูแลนะครับ